มุกซื้อปลารมควันมาจาก Coles จ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิเอาปลารมควันมาอบใส่โอเว่นก่อนจ้ะ เพราะว่าอยากกินหนังมันจ้ะ คันปลารมควันบ่เอาไปอบนี่หนังมันสิหยาบเด้อจ้ะพี่น้อง หยำบ่เข้าจ้ะ กินบ่แซ่บเลย ก็เลยต้องเอาไปอบก่อน คันเจ้าสิเอาไปใส่แอร์ฟรายก็ได้จ้ะพี่น้อง มันก็สิกรอบๆ เนาะ แต่ว่ามื้อนี้มุกก็สิอบพอประมาณจ้ะ พอให้หนังมันนุ่มแล้วเราก็เอาออกมากินจ้ะ บวกกับตำมะกอจ้ะพี่น้อง ขาดบ่ได้เลย มะกอหน่วยนี้ซื้อมาจากตลาดนัดตั้งแต่ 2 อาทิตย์ที่แล้วมั้งจ้ะ โชคดีมากเลย บ่เน่าแหมจ้ะ ปกตินี่อาทิตย์หนึ่งขวัญก็สิเริ่มเป็นราแล้วจ้ะพี่น้อง แต่ว่างวดนี้ป๊าด คือมาดีแท้ ได้กินตำมะกอเลยจ้ะ ฝนตกหนักๆ นี่เขาบ่มีตลาดนัดเด้จ้ะพี่น้อง เขามาเฮ็ดบ่ได้เนาะ เพิ่นมาขายของบ่ได้ มันหนักคักหนักแน่นะ แล้วมันสิเปียกโพด เพิ่นก็เลยบ่มา แต่ว่าวันเสาร์สิฮอดนี่ก็บ่แน่เด้จ้า บางเทื่อเพิ่นอาจสิกลับมาจ้า คันฝนบ่ตกแฮงอาจสิได้ไปซื้อเพิ่มจ้าพี่น้อง คันบ่ได้ไปก็สิไปช้อปปิ้งเซ็นเตอร์จ้า มันมีอีกร้านหนึ่งเป็นคนเลบานีสจ้าพี่น้อง เพิ่นเอามาขายอยู่ ก็พอได้กินอยู่จ้า มะกอเขียว เว้าเรื่องมะกอเพิ่นก็สิถามอีกละ เจ้าคือปลูกผักหลายแนวอยู่ เจ้าคือบ่ปลูกบักกอ อยากสิบอกว่าปลูกอยู่เด้อจ้า แต่ว่ามันบ่ทันได้ใหญ่จ้าพี่น้อง มันใหญ่บ่ทัน คันใหญ่มุกก็กินเร็วโพดจ้า ได้เวลากินข้าวจ้าพี่น้อง เป็นไง เป็นตาแซ่บบ่ อาหารวันฝนตก ใส่พริกหลายโพด ปลานี่มุกเอาไปอบ เพราะว่ามุกอยากกินหนังมัน คันรมควันบ่เอาไปอบ หนังมันสิหยาบจ้ะพี่น้อง หยำบ่เข้า คันเอาไปอบปุ๊บ หนังมันอ่อน กินกับข้าวเหนียวกำลังดี หางก็กรอบ บางคนเพิ่นว่าใส่แอร์ฟรายเออร์พะนะ กรอบดีแฮงพะนะ อันนี้ก็กรอบจ้ะ คนรัสเซีย เขาเฮ็ดเป็นแซนด์วิช เขาเอาไปกินกับมันฝรั่ง อีสานเอามากินกับตำบักหุ่งแซ่บหลาย แซ่บ มันดีดีจ้ะ อยากกินปลาส้มปลาตะเพียนไหมจ้ะ ก้างหลายแต่ว่ามีไข่ ตัวใดมีไข่มันล่ะ ฮ้อน ถ้าเอาใส่โดนกว่านี้หนังสิกรอบ มุกใส่บ่โดน พอนิ่มๆ ก็พอ พอยำได้อะ ก็มากินข้าวแซ่บแต่มื้อนี้ มื้อใดก็แซ่บคือเก่าล่ะเขาว่า <laughs> มื้อเจ้าว่า มื้อใดเจ้าก็กินแซ่บเบิดนั่นล่ะ แต่มื้อนี้แซ่บเป็นพิเศษเด้อจ้ะ บรอกโคลี ซื้อมา ว่าสิเอามาผัดใส่เนื้อให้สามี ลาวว่าลาวบ่กินข้าวแลง ก็เลยเอามาลวกกินเล่นเบิดเลย คันบ่ซั้นมันสิเหลืองจ้ะพี่น้อง เก็บได้บ่โดน 3 มื้อแม็กซิมัมแล้ว 3 มื้อเต็มที่เลย คันบ่ซั้นได้เอาถิ่มฝังขี้ดินหลังบ้าน บ่เคยปลูกบรอกโคลีจักเทื่อ ว่าสิลองปลูกอยู่ แต่ต้องเฮ็ดแปลงผักใหม่ เพราะว่าหลังบ้านมันเต็ม คันผักซื้อเขามามันเสียง่าย คันผักเจ้าของปลูกเอง ใส่ตู้เย็นเป็นอาทิตย์ก็บ่มีทางเสีย เต็มที่ก็เหี่ยว บ่เน่า ผักตลาดเด้อจ้า บางหม่องเด้อ บ่ได้เว้าเหมาซุหม่องเด้อ ตลาดนัดที่มุกไปซื้อน่ะ เพราะว่าเพิ่นพรมน้ำ 3 มื้อสิมีกลิ่นออกแล้วจ้ะ ท้องมันทั้งแซ่บ มักสุดก็คือมักหัว ต้องไปแอบกิน กินผู้เดียว ยำคายนะ ย้านหมู่เจ้าขี้เดียด ต้องไปกินหลังบ้าน กินหลังไมค์ค่ะ ของดีอยู่หม่องนี้ แต่ว่าก้างอยู่หม่องท้องเบิดเลย ของ แซ่บ กินแล้วต้องกินน้ำหลายๆ ด้วยจ้ะ สโมกฟิช เพราะว่าเกลือมันหลาย อันนี้ก็พอกัน โซเดียม ดื่มน้ำเยอะๆ สัก 4-5 แก้ว during the day ไปแล้วเด้อจ้าพี่น้อง ปลารมควันแซ่บที่สุดคือหม่องหัวจ้าพี่น้อง เจ้ารู้จักบ่ คือจั่งคนกินหัวปลาทูนั่นล่ะจ้า <laughs> เด็ดหัวมากินพุ้นแล้ว เจ้าเบิ่งได้ไหม สาเหตุที่แซ่บเพราะว่ามันมัน มันเปื่อยไปแล้ว มันเปื่อย เว้าผิด คันเจ้าเอาไปอบเจ้าสิรู้ว่ามันนิ่ม กระดูกมันก็นิ่ม หย่ำได้เบิด